สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แมนยูคลั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดการเจรจาเพื่อกระชากตัว2แข้งฝีเท้าตัวฉกาจค่าตัวรวมกันมหาโหด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวว่าเปิดโต๊ะเจรจาขอซื้อตัวนักเตะฝีเท้าโหดทั้งสองรายเรียบร้อยแล้ว วันที่ 10 สิงหาคมนะครับรายงานจาก RMC Sport นะครับเป็นสื่อฝรั่งเศสและ Sky Sport เยอรมนีก็ตีข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับเปิดฉากการเจรจาในการคว้าตัวชองคลาโตบิโรกองหลังของนีดและเบนจามินปาวาร์กองหลังของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับ เป็นที่เข้าใจกันนะว่าแมนยูเพิ่งบรรลุข้อตกลงในการขายแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังฟอร์มตกให้กับทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแถมเอริกเบยี่ก็ใกล้ที่ย้ายออกจากทีมเต็มที่ส่งผลให้ปีศาจแดงสามารถนำเงินมาใช้เสริมทัพแนวรับหน้าใหม่และตามรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดตัวจากเบื้องต้นกับไบเยิร์นมิวนิกในการขอซื้อตัวปาวาร์และการเจรจากับนีดในการดึงตัวโตดิโบแล้วนะครับแต่ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าใครจะได้เข้ามาเป็นกองหลังคนใหม่ของปีศาจแดงแล้วราคาตัวของปาวาร์อยู่ที่30ล้านยูโรนะครับประมาณ 1,154 ล้านบาทส่วนโตดิโบนั้นมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ43ล้านปอนด์ ราว 1,917 ล้านบาทโดยในส่วนของปาวาร์สามารถเล่นได้ทั้งกองหลังและแบ็คขวานะครับขณะที่โตดิโบเองก็มีจุดเด่นเรื่องของความเหนียวแน่นซึ่งมีส่วนช่วยนี้นะครับเสียประตูน้อยที่สุดอันดับที่2ในลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แมนยูแบโผนะครับ3 top list เซนเตอร์แบ็กตัวใหม่แทนที่ฮาร์รี่แม็กไกวร์ฟาบริโซโรมาโน่นะครับรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกาง list เป้าหมายเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ถึง3รายเพื่อแทนที่ฮาร์รี่แม็กไกวร์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งบรรลุข้อตกลงกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่จะปล่อยตัวฮาร์รี่แม็กไกวร์กองหลังค่าตัว30ล้านปอนด์โดยเอริกเทนฮากเปิดกว้างที่จะเซ็นสัญญากองหลังตัวใหม่โดยมีเบนจามินปาวาร์ชองคลาติโบและเอ็ดมอนด์เทปโซบาเป็นเป้าหมายนะครับโรมาโน่บอกว่าปีศาจแดงได้มีการพูดคุยกับติโบไปแล้วในขณะที่ปาวัตเองก็ต้องการย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกเพื่อเข้าร่วมทีมโอลด์แทรฟฟอร์ด ก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นข่าวดีของแมนยูนะจ๊ะ แมนยูโทรกับเรอัลโซเซดัดเพื่อปล่อยดานนี่ฟันเดเบกในสัญญายืมตัว ฟาบริโซโรมาโน่รายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเจรจากับเรอัลโซเซดัดเกี่ยวกับการปล่อยตัวดานนี่ฟันเดเบกด้วยสัญญายืมตัวนะครับ ทั้งสองสโมสรคุยกันเรื่องค่ายืมตัวรวมถึงการใส่ออปชั่นในการซื้อขาดในปี 2024 โดยเชื่อว่าดานนี่ฟันเดเบกพร้อมย้ายไปเล่นกับเรอัลโซเซดัดเนื่องจากชื่นชอบในโปรเจกต์ของพวกเขาฟันเดเบกเองดิ้นรนอย่างหนักเพื่อสร้างอิมแพคกับปีศาจแดงนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาณาจักรอัมสเตอร์ดัมโอกาสการลงสนามของเขาดูท่าจะลดลงอีกหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์และยังมีข่าวอีกว่าเอริกเทนฮากพร้อมดึงตัวโซวิยันอัมราบัตอีกราย ฉะนั้นอนาคตของแดนนี่ฟันเบกแขวนอยู่บนเส้นด้ายเนื่องจากเขาไม่ได้เป็นตัวจริงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและฟอร์มการเล่นก็ไม่เคยดีนักแถมยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา ประเดิมเกมไหนกันนะแมนยูกำหนดวันลงบู๊ของลามุสฮอยลุนกำหนดวันประเดิมสนามแล้วเดียอังติงกับสื่อกีฬาชื่อก้องระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเดิมวันลงสนามของลามุสฮอยลุนเอาไว้แล้วหลังจากที่หัวหอกป้ายแดงมีอันต้องพลาดการลงเล่นตั้งแต่เกมออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกเนื่องจากบาดเจ็บนะครับฮอยลุนนะครับเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่โน่นแล้วด้วยค่าตัว72ล้านปอนด์ราว 3,242 ล้านบาทแต่ยังไม่สามารถเล่นได้เนื่องจากเจ็บแผ่นหลังเล็กน้อยจากการซ้อมช่วงปรีซีซั่นกับอัตแลนตาอดีตสโมสรในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีอย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อวันพุธที่ 9 สิงหาคมกองหน้าในวัย 20 ปีเริ่มซ้อมเดี่ยวที่คาร์ดิงตันได้แล้วโดยมีสตาฟโค้ชของสโมสรคอยดูแลและส่งผลให้ปีศาจแดงกำหนดเกมที่ฮอยลุนจะลงเล่นนัดแรกเอาไว้ตามที่เดอะแอธเลติกระบุนะครับโดยตามเกมดังกล่าวนะครับจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนไอ้ปินยาอาร์เซนอลในวันที่ 3 กันยายนซึ่งหากเป็นไปตามนั้นก็เท่ากับว่าหัวหอกเลือดขนมเดนมาร์กจะได้ออกสตาร์ทเกมแรกของเขากับปีศาจแดงในเกมลีกนัดที่ 4 ของซีซั่นเนื่องจากก่อนหน้านั้นทีมของเอริกเทนฮากจะลงเล่นเกมลีก 3 นัดต้อนรับการเยือนวูลแฮมตันในวันที่ 14 สิงหาคมบุกไปเยือนสเปอร์วันที่ 19 สิงหาคมและเกมปะทะกับฟอเรสต์วันที่ 26 สิงหาคมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ คู่แข่งมีลิ้นห้อยแน่ลามุสฮอยลุนยันตนเองวิ่งได้เร็วสุดๆจรวดทางเรียบลามุสฮอยลุนนะครับระบุว่าตนเองวิ่งได้เร็วเหมือนที่จานปิโรกาปิเซนีกุนซือของอัตแลนตาเคยพูดเอาไว้จริงๆหลังจากกาสเปรินีเคยชมว่าตนมีความเร็วสุดยอดทั้งที่เป็นคนที่ตัวสูงนะครับลามุสฮอยลุนกับคนนักกฎหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังศึกเวทีพรีเมียร์ลีกกล่าวว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ตนวิ่งได้เร็วมากๆย้อนกลับไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจานสปิโรกาสเปรินีกุนซือของอัตแลนตาเปิดเผยว่าตอนที่เขาให้นักเตะทุกคนมาทดสอบวิ่ง 100 เมตรกันนั้นลามุสไฮลุนเข้าเส้นชัยด้วยเวลาไม่ถึง 11 วินาทีซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจเมื่อพิจารณาเรื่องที่ว่าดาวเตะในวัย 20 ปีมีส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตร แถมบอกนะครับว่าฮอยลุนนั้นทำเวลาได้เร็วขนาดนั้นทั้งที่ไม่ได้วิ่งแบบจริงจังมากเท่าไหร่ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อโดนถามว่าคำพูดของกาสเปรินีเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นฮอยลุนก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องจริงครับผมไม่รู้ว่าพวกเขาจับเวลาแบบยืนดูนาฬิกาข้อมือที่ข้างสนามทุกวันหรือเปล่าตอนที่เรากลับเข้าไปในตึกหลังจากซ้อมกลางแจ้งเสร็จแล้วนะครับพวกเขาก็บอกกับผมว่าคนอื่นวิ่งค่อนข้างได้เร็วเลยแต่พอถามว่าเขาพร้อมที่จะดวลกับมาคัส รัชฟอร์ดหรือไม่หลังจากที่รัชฟอร์ดก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่วิ่งเร็วลำดับต้นๆของทีมแมนยูโดยดาวเตะชาวเดนมาร์กก็เปิดเผยว่าแน่นอนว่าผมพร้อมสำหรับเรื่องนั้นผมหวังว่าเราจะประสานงานกันได้ดีมากกว่าที่จะมาชิงชัยกันแต่เมื่อคุณต้องมาดวลกันในสนามแล้วก็มันก็จะส่งผลให้คุณนั้นเก่งขึ้นไปพร้อมๆกันเมื่อถึงเวลาได้ลงสนามด้วยกันแต่นี่เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับแรชฟอร์ดถือเป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเคยทำความเร็วในจังหวะหนึ่งได้เกือบ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาการวิ่งของฮอยลุนมาเปรียบเทียบอยู่ในบริบทเดียวกันของแรชฟอร์ดมันก็เท่ากับว่าเขาทำความเร็วได้เกิน 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในตอนที่เขาใช้เวลาเกือบ 11 วินาทีสำหรับการวิ่ง 100 เมตรอย่างไรก็ตามการวัดความเร็วในการวิ่งของพรีเมียร์ลีกเป็นการวัดจากวิ่งระยะทางหนึ่งที่สั้นกว่าของการวิ่ง 100 เมตร ไต่ต้องดีแล้วซีออนซูซูกิรับปัดแมนยูเพราะอยากเฝ้าต่อเนื่องนะครับไม่อยากเป็นตัวสำรองต้องการพัฒนาตัวเอง ซีออนซูซูกินะครับระบุตนเองบอกปัดข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงเพราะมองว่าตอนนี้มันยังถึงวัยที่ต้องได้ลงเล่นสนามอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังหวังที่จะได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกในอนาคต ซีออนซูซูกินะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเปิดเผยว่าตนนั้นปฏิเสธย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงนะฮะเพราะต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ซูซูกิโผล่มามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบสุดเซอร์ไพรส์โดยเขามีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นและลงเล่นกับอุราวะเรดไดมอนด์ทีมดังของญี่ปุ่นไปเพียงแค่ไม่กี่นัดแต่ซ้ายในด่านลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันก็บอกปัดข้อเสนอจากปีศาจแดงไปก่อนก่อนที่จะย้ายเล่นให้กับแซงทูรดองทีมในลีกเบลเยียมด้วยสัญญายืมตัวอย่างไรก็ตามผมเป็นพวกที่ชอบใช้เวลาครุ่นคิดว่าอนาคตเป็นแบบไหนที่รอผมอยู่และหลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วนั้นผมก็ตัดสินใจแบบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัวโอนาน่าไปร่วมทีมและสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องได้รับโอกาสลงสนามรวมถึงการได้เล่นในเวทีระดับโลกผมอยากตักตวงผลประโยชน์จากการเรียนรู้ในการเล่นที่นี่ให้มากที่สุดและทำผลงานให้ดีที่สุดกระนั้นซูซูกิก็ยังหวังที่จะเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะครับจนถึงณตอนนี้ยังไม่มีผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่นที่ได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเลยดังนั้นเขาก็อยากเป็นคนแรกๆที่ทำแบบนั้นได้ผมอยากเดินหน้าไปทีละขั้น นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 10 สิงหาคม